ไปเลยขายไปเลยใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวให้พี่ฝากช่องทางติดต่อหน่อย
อ๋อช่องทางติดต่อก็จะมีเบอร์โทรศัพท์จ้ะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด เก้า หก แปด ห้า เก้า หรือถ้าจะมาซื้อตามชัยนาทก็จะมีวันอังคารหน้าศาลากลางแล้วก็วันพฤหัสหน้าศาลากลางแล้วก็วันศุกร์ตรงหน้าธกสชัยนาท เสาร์อาทิตย์เราก็จะไปขายที่ ปั๊มปตทสายเอเชียจ้ะตรงสะพานตาคีแยกตาคีค่ะลงกรุงเทพ
ของพี่เป็นขนมโบราณเลยใช่ไหม
จ้าเป็นขนมโบราณ
เป็นสูตรโบราณเลย
จ้าสูตรโบราณเลยจ้าเพราะถ้าถ้าปกติแล้วเขาจะมีข้าวตอกแต่ของเราก็จะงาดำล้วนๆจะไม่มีข้าวตอกผสม ถ้าขนมคงแล้วก็จะถั่วเหลืองล้วนๆเลยไม่มีข้าวตอกผสมเหมือนกัน
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวเลย ลงไปเลย เราก็แคปแคปหน้าจอไว้เลย